สวัสดีครับ ผมหมอต่อนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงการกินน้ำที่ถูกวิธี กินอย่างไร กินปริมาณเท่าไหนถึงจะเหมาะสมสำหรับร่างกาย แล้วก็บำรุงไตด้วยนะครับ วิธีแรกครับ ก็คือเลือกน้ำดื่มที่มีความสะอาด ไม่เป็นตะกอน แล้วก็หลีกเลี่ยงน้ำสีต่างๆ เพราะการที่เรากินน้ำที่มีสารเคมีหลายๆอย่างอยู่ในน้ำนะครับไตเนี่ยก็จะทำงานหนักมากขึ้น เพื่อเอาสิ่งแปลกปลอมเหล่านั้นออกไป เพื่อนๆก็ควรจะต้องเลือกน้ำที่มันสะอาดจริงๆ อย่างเช่นน้ำเปล่าที่มีการกรองที่สะอาดพอ น้ำผลไม้ปั่นที่เป็นการคั้นสด หรือว่าเอาผลไม้เนี่ยมาปั่นสดๆ โดยไม่มีสารปรุงแต่งใดๆ ซึ่งถ้าเพื่อนๆนะสามารถหลีกเลี่ยงสารเคมีหรือว่าน้ำแต่งสีต่างๆได้นะครับ ไตเราก็จะทำงานได้ดีขึ้น มีสิ่งรบกวนไตลดลง ข้อที่สองครับ ก็คือ ทานน้ำในปริมาณที่เหมาะสม คือไม่น้อยเกินไปและไม่มากเกินไป ปริมาณที่เหมาะสมสำหรับร่างกายมนุษย์นะครับ คิดง่ายๆครับ เพื่อนๆเนี่ยเอาน้ำหนักเพื่อนๆทดไว้ในใจ และคูณด้วยตัวเลข สามสิบสาม เช่นนายกหนัก ห้าสิบ กิโลนะครับ ห้าสิบ คูณ สามสิบสาม นายกต้องได้รับน้ำใน หนึ่ง วันเนี่ยคือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ซีซี ต่อวัน นายขอเนี่ยหนัก หกสิบ กิโล นายขอเนี่ยก็ต้องได้รับน้ำ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ซีซี ต่อวัน ซึ่งอันนี้เป็นปริมาณที่สำหรับคนปกตินะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีกิจกรรมที่มันเสียเหงื่อมาก ออกกำลังกายไปวิ่งมาราธอนมา อาจจะต้องกินน้ำเพิ่มเติมไปกว่านี้ครับ ปกติร่างกายนะครับจะส่งเส้นเลือดเนี่ยเพื่อเอาเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย แล้วในเลือดเนี่ยจะประกอบไปด้วยน้ำซะส่วนใหญ่ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเนี่ยสามารถกินน้ำได้เพียงพอนะครับ นั่นก็หมายความว่าอวัยวะของเราเนี่ยรวมถึงไต จะมีอาหารมีเลือดมีน้ำไปเลี้ยงอย่างเพียงพอทำให้สุขภาพของไตอวัยวะภายในของเราเนี่ยดี แต่ถ้าเกิดเรากินน้ำน้อยเกินไปนะครับ ก็จะทำให้เลือดลมของเราเดินไม่สะดวก สารอาหารต่างๆน่ะไปเลี้ยงอวัยวะได้น้อยลง ทำให้เกิดการคั่งของสารพิษ อาหารก็ไปถึงน้อย อวัยวะก็จะเกิดความเสียหายได้ ซึ่งการกินน้ำน้อยเกินไปนะครับ ส่งผลทางร่างกายเลย คือ ปกติเรากินน้ำไปเนี่ยจะมีปัสสาวะนะครับ ซึ่งปัสสาวะเนี่ยจะทำหน้าที่ไล่เชื้อโรคออกจากทางเดินปัสสาวะของเรา แต่ถ้าเกิดเรากินน้ำน้อย ปัสสาวะน้อย ก็มีโอกาสที่เชื้อโรคเนี่ยมันจะเดินขึ้นมาตามทางเดินปัสสาวะจนเกิดภาวะติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะนั่นเอง ผิวพรรณของเราเนี่ยก็จะมีน้ำมีเลือดมาเลี้ยงน้อยลง ก็จะมีอาการแห้งเป็นขุย ดูไม่มีน้ำมีนวล สูญเสียบุคลิกภาพ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆกินน้ำมากเกินไปนะครับ ในอายุน้อยเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไร อาจจะสูญเสียเกลือแร่นิดๆหน่อยๆ แต่ถ้าเกิดว่าเราอายุเยอะขึ้นแล้วนะครับ ถ้าเราเป็นโรคหัวใจโดยที่เราไม่รู้ตัวเนี่ยจะมีภาวะหนึ่งชื่อว่าภาวะน้ำท่วมปอด จะมาด้วยการเหนื่อยหอบตามมาได้ แต่ถ้าเกิดเราเป็นโรคตับนะครับ ก็จะเริ่มมีอาการท้องมาน ท้องบวมน้ำมากขึ้น รวมไปถึงน้ำเนี่ยก็จะไหลไปตามแขนตามขา เกิดอาการแขนขาบวมตามมาได้ ถ้าสูญเสียเกลือแร่มากๆจากการขับปัสสาวะมากเกินไปนะครับ ก็จะเริ่มมีอาการเวียนหัว เหนื่อย คลื่นไส้อาเจียน ถ้าสูญเสียเกลือแร่มากแล้วเนี่ย บางคนอาจจะชักได้เลย อีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะดูว่าเรากินน้ำได้อย่างเพียงพอหรือเปล่า คือดูตามสีปัสสาวะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆกินน้ำน้อยเกินไปนะครับปัสสาวะจะออกสีเหลืองเข้ม แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะกินน้ำมากเกินไปนะครับ ปัสสาวะจะออกสีใสไม่มีสีเหลืองเลย ซึ่งสีปัสสาวะที่เหมาะสมสำหรับมนุษย์นะครับ ก็คือสีเหลืองอ่อนๆครับผม วิธีที่สามครับในการกินน้ำก็คือค่อยๆจิบน้ำครับ เพื่อนๆต้องลองนึกสภาพว่ากระเพาะอาหารของเราเนี่ยเป็นเครื่องจักรชนิดหนึ่ง มันมีขีดจำกัดในการดูดซึมอาหาร ถ้าเพื่อนๆเนี่ยกินน้ำไปในปริมาณที่มากเลยทีเดียวนะครับ มันก็จะดูดซึมไม่หมดออกทางปัสสาวะ คือกินน้ำไม่ได้มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่ แต่ว่าจะปวดปัสสาวะบ่อยแค่นั้นเอง วิธีการแก้นะครับก็คืออาจจะตั้ง สามสิบ นาทีจิบน้ำทีนึงหนึ่งชั่วโมงกินน้ำทีนึง เพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถดูดซึมน้ำได้เต็มที่ ส่วนเทคนิคส่วนตัวนะครับ ปกติผมเนี่ยจะพกขวดน้ำขวดใหญ่เอาไว้ โดยผมจะแบ่งเป็นสามส่วน ส่วนแรกผมก็จะกินให้หมดภายในก่อนเที่ยง ส่วนที่สองผมก็จะกินให้หมดภายในช่วงบ่าย ส่วนที่สามผมก็จะกินให้หมดภายในช่วงเย็น และก่อนนอนอาจจะกินประมาณ หนึ่งถึงสอง แก้ว เพื่อให้ร่างกายได้รับน้ำอย่างเพียงพอ วิธีที่สี่ครับ คืออุณหภูมิของน้ำก็สำคัญครับ อุณหภูมิของน้ำเนี่ย ถ้าเกิดน้ำมันเย็นเกินไปนะครับร่างกายจะทำการให้น้ำเนี่ยอุ่นก่อนเพื่อในการดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ เราก็สามารถลดกระบวนการให้ร่างกายเนี่ยไม่ต้องไปเสียพลังงานในการอุ่นน้ำนี้ก็คือกินน้ำอุ่นนั่นเอง หรือว่ากินน้ำอุณหภูมิห้อง ถ้าเรากินน้ำอุ่นหรือน้ำอุณหภูมิห้องไปนะครับ ร่างกายก็จะไม่ต้องสูญเสียพลังงานในการทำให้น้ำอุ่น ก็สามารถดูดซึมได้เลย วิธีที่ห้าครับ วิธีสุดท้ายก็คือหลีกเลี่ยงการกินน้ำในระหว่างมื้ออาหาร การที่เพื่อนๆกินน้ำในระหว่างมื้ออาหารนะครับ ปกติกระเพาะของเราเนี่ยจะหลั่งกรดมาเพื่อย่อยอาหาร ซึ่งน้ำที่เรากินไปในระหว่างมื้ออาหารเนี่ยจะไปเจือจางกรดในกระเพาะอาหาร ทำให้การย่อยของอาหารของเราเนี่ยลดลง บางคนก็จะมีอาการจุกเสียดแน่นท้อง กรดไหลย้อน คลื่นไส้อาเจียนตามมาได้ ซึ่งเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้ด้วยการกินน้ำก่อนอาหาร สิบห้า นาทีถึงครึ่งชั่วโมงหรือว่ากินน้ำหลังอาหาร สิบห้า นาทีถึงครึ่งชั่วโมง เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำกรดในกระเพาะอาหารของเราเนี่ยถูกเจือจางจนไม่สามารถย่อยอาหารได้ครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า วิธีในการกินน้ำอย่างถูกวิธี เพื่อนๆเนี่ยสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ตามความเหมาะสม สามารถเอาไปบอกต่อคนอื่นได้ สุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ขอรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ติดตามคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ